หนาว ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ว่าจะไปดูต่อ นี่ครับดับแนวหนูเมื่อคืน นะที่ได้เมื่อคืนเดี๋ยว
อืม
ไปดูช่วงเช้าเป็นไงที่ไอ้อันนั้นไว้ ก็หนาวมากครับวันนี้ เย็นมาก
อือฮึ
ดู มันไม่ใช่ว่าเย็นมันหนาวถ้าเย็นหมอกก็ลง
อืม
ดูดูช่วงเช้าเป็นยังไงบ้าง ถือนี้ลงไปด้วยวะ
อืมมาได้ทำนู่นต่อเลย
ไม่รู้เลย
อู้สิบหกองศาไม่ได้เลย อู้ เย็นเลย อืมหกสิบหกองศา ไปลงไปละ
ใช่ ใช่ไอเช้าแล้วไก่ไม่ <laughs> ลงเดินไปข้างล่างไม่เคลียร์อาหาร
<laughs> กลัวอะไรอย่างนั้นเลย
โอ้โอ้ยังอยู่ไก่แม่ไก่อยู่นี่ ถ้าถ้าหนูเยอะมีลุ้นครับแต่กูว่าจะมีแค่ตัวสองตัวก็อาจจะไม่โผล่ แต่ว่าน่าจะมีหลายตัวนะเห็นรอยเดินกลางคืน
อืม
เฮ้ยไม้ล้นไม้ล้น
ฮะ
ไม้ลวกอีก
เย็นเย็น ผมยังไปไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ โอ้
ว้าว
มาได้แล้ว
ครับไปช่วยคนไทยครับ เวียนหัวเวียนหัวกับสะพานผมไม้มันล้นไม้มันล้น
<laughs> เวียนหัว เอาไม่หล่นแล้วครับ แจม เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยไม่สนิท
ฮะ
ไม่สนิทถึงพื้นด้วยอ้ยา
นะ
แต่มันเดินหรือเปล่า
แจมแจม
ว้าว เฮ้ยนี่กลับอันนี้ไปจากตรงนี้หัวหัวไปนี่
บอ อืม
ไอ้ ยะ
เลือดเลือดเลือด
เออมาเรามาตำแหน่งเดิมครับเป๊ะ
<laughs> ต้นกล้วยพังหมดอะ แรงเหวี่ยงดี เอา
อันนี้แบนแล้วโอ้มันจะใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมื่อคืนหรือเปล่า
อือเบนราบครับ นี่ละลายมันตรงนี้ก่อน อืม
นี่ครับผม ว้าว
มันโลด
โอ้วันนี้ดับแนวจริงครับ โอ้ ติดอันนี้ผมมาด้วย
อืม นี่
นี่
ดักโหดมาก
ว้า
อื้อหือ
ว เห็นไหมเห็นไหม ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อคืนเนาะแต่ผมเปิดช่องไว้นะ
อืม
แต่ได้เพราะว่า อาหาร เพราะว่าเมื่อเราเอาอะไรไปกั้นทางเดินประจำของเขาปุ๊บ เขาจะเบี่ยงเบี่ยงออกมาปุ๊บพอเบี่ยงออกมาเจออาหาร เขาก็จะชินกับการกินอาหารเข้าไปตามร่องเนี้ย แต่ขัดที่โล่งๆนะนี่ไม่รกมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมบอกว่า แนวเนี้ยดับหนูหมด แล้วไม่ลำบากแล้วนอนทั้งคืนครับ
<chuckles>
นอนทั้งคืนได้หนูสองตัว
เออ
เออ เมื่อคืนกินข้าวเสร็จก็เดินถือไฟฉายมาก็ได้หนูครับ
อืม
ไม่ต้องไป ซุ่มไม่ต้องไปเดินมากให้เหนื่อยครับนี่เช้ามานอนตื่นมาเออได้อีกแล้วโอ้อันนี้แบนครับ
<chuckles>
ที่ผมเคยพูดถึงถ้าโดนทับนานแต่ตัวเมื่อคืนก็ คือน่าจะน่าจะเพิ่งตายเพิ่งโดนเพราะว่าผมจับผมบอกแหละว่าที่ว่าอุ่นๆยังอุ่นๆอยู่เนื้อเขาเขายัง
ยังอุ่นๆเนาะ อืม
อ่อนอ่ะอันนี้เริ่มเริ่ม
อืมอืม
เริ่มแข็งแล้ว
อื
ว้าว
ม
แต่นี้ก็ เดี๋ยวจัดต่อถ้ามีอีกแถวนี้ก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาโดนอีกก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาว่าผมเอาตัวเดิมมาหรือเปล่านู่นเดี๋ยวกลับไปขึ้น
ไป
ตัวเมื่อกี้รออยู่ฝั่งนู้นแล้ว
<chuckles>
หนาวๆอย่างนี้เนาะถ้าแบบ ปิ้งงูเอ้ยปิ้งหนู
อืม
โอ้แต่คงยังทำไม่ทันหรอกเพราะว่างานเยอะครับก็เดี๋ยวสายๆนู่นแหละ
อืม
หาแนวทำกับข้าวทำเมนูก่อน
ทำเมนูทำเมนู
นี่ขนาดอยู่ในสวนนะครับผมอยู่ในสวนตัวเองก็หากินได้แบบชิวๆครับ
<chuckles>
แต่ถ้ามีนะไม่มีก็ไม่ได้ดับแนวหรอก
อืม
นี่ เห็นไหมต้องผมต้องต้องโชว์ให้เห็นไม่งั้นก็เดี๋ยวคิดว่าเอาตัวเดิมหรือเปล่ามาหลอกให้ดู
<chuckles>
เพราะผมชอบนำเสนออะไรเป็นจริงเป็นจังอยู่แล้ว ดับแนวหนูครับไอ้เหี้ย
<chuckles>
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
นึกว่าย้อนแสงนี่ก็
<chuckles>
มามันโตโชว์ให้ดูเลยมันเปรี้ยง เออเนาะขวดน้ำผมรู้จักอยู่นี่
อืมอืม
นี่เตาก็ใกล้เคียงแล้วแต่ยังยังไม่มีเวลาครับผม
อืม
ผมจะสายๆแล้ว เย็นอีกวันหนึ่งจะได้อัพให้เห็นให้ดูนะครับนี่เพราะว่า
<chuckles>
เนาะงานเยอะช่วงนี้ยีลุงตุงนางไปหมดนะครับก็ได้กี่นาทีแล้วผมอยากนานๆนะผมดับแนว
<chuckles>
<laughs> ดับให้ดูครับดับให้ดูจริงๆจังๆแล้ว ก็จริงๆผมก็ไม่ได้โม้อย่างที่พูดเลยมันคือ ถ้าคนเมื่อก่อนจะรู้อยู่ อ่าบางทีมันก็ไม่ได้ถ้ามองในความจริงมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับคนเมื่อก่อนอ่ะมันมันง่ายมากนะครับเพราะว่าอุปกรณ์มีไม้มีอะไรมีแต่อย่างทุกวันอาจจะหายากหาอะไรบางทีกลายเป็นเหมือนว่าเนาะอย่างคอมเมนต์บางท่านก็บอกว่ามันดูยุ่งยากมันอะไรก็จุดหนึ่งครับทำอะไรถ้ามัน ทำไมมันก็ต้องมีง่ายมียุ่งยากแต่ถ้าผลลัพธ์ออกมา ได้เหมือนกันก็โอเคนะครับมันเป็นสูตรของแต่ละที่แต่ละทางเนาะ ครับผมสรยาทวาไรตี้ครับผมกับ ดับแนวหนูอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับชัวร์อ่าก็ เป็นตอนที่สามแล้วมั้งครับอ่าเพราะว่ามันมีหลายตอนเนาะหนึ่งสองสามแต่เราเริ่มทำเริ่มดูกลางคืนโดนแล้วก็เช้าก็โดน แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเมนูต่อไปครับผมส่วนหนึ่งก็ถ้าโชคดี คลิปต่อไปอาจจะได้เห็น อีกถ้ายังมีเหลือนะครับถ้ายังมีเหลือติดอีกก็อาจจะได้ดับแนวให้ดู ครับผมสรยาทวาไรตี้เลยครับผมเดี๋ยวรอดูใน คลิปต่อไปนะครับเกี่ยวกับอาหารนะครับผมสำหรับคลิปนี้โอเคครับ โอ้เกือบเท่าฝากระติก
คอมเบน
สองตัวไงสองตัวเห็นไหม
<laughs> สักตัว